ไม่ได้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 ต้องนี้ต้องนี้ต้องนี้
ทำไมครับ ต้องไงครับ อ๋อล่าเริงสดใส
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
เอามา
ที่ก็มีอยู่แค่นี้
ทำเหมือนร้านเรากว้างอ่ะ
9:30ก็ชนกันละโอเคเปิดรายการสวัสดีครับผมคุณพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับ ผมคุณพี่มิครับ
กับรายการ Art Cafe ครั่บ
อาร์ตคาเฟ
คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะให้น้องๆทุกคนเลยครับ
สำหรับวันนี้จะมีเมนูอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
Action.
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่โต๊ดพี่โต๊ดเป็นไรพี่โต๊ด
พี่โต๊ดเป็นไรป่ะครับอุ้ยพี่โต๊ดโอ้ย
มันเป็นสีอ่ะ
เทพเจ้าสายฟ้า แล้วเจ้าล่ะเป็นใครอ่ะ
ข้าเป็นพิธีกรรายการสอนศิลปะเด็ก
เจ้าเจอข้าแหละ
โอ้ย โดนตีแต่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 
โอ้โหวันนี้
ก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับเรื่องของการทำ ศิลปะจำลองนั่นเอง
แปลกอีกแล้ว
ใช่
ไม่เคยเห็นเลย
ก็คือวันนี้จะเป็นแบบว่าเรื่องการทำของเหมือนในลักษณะต่างๆมีตั้งแต่ฝีมือของเด็กไปจนศิลปินมืออาชีพเลยครับ
ครับ อือหือ
โดยเมนูแรกของเราก็จะเป็นที่เด็กทำจำลองโครงกระดูก
โหน่ากลัวเลย
เป็นการศึกษาอนาโตมีเหมือนกันนะ
งั้นเราไปดูกันดีกว่าครับกับรายการคิดวิทย์แซนยาร์ดครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูเลยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
พวกเรา
เรามาจากโรงเรียนฤทธิไกรศึกษา
วันนี้เราจะมาทำตุ๊กตาโครงกระดูกจำลอง
วิธีการทำคือ เราจะวาดรูปกะโหลกศีรษะลงบนจาน ต่อมาวาดกระดูกแขน กระดูกขา ทั้งหมด 8 ชิ้น ส่วนอีก 7 ชิ้นที่เหลือก็ให้ทำเหมือนเดิม จากนั้นเจาะรูที่กระดาษเพื่อที่จะเอาเชือกร้อยเข้าด้วยกัน
นำกระดูกเรียงไว้บนโต๊ะ จากนั้นนำเชือกมาร้อยด้วยกัน จากนั้นแขวนตั้งไว้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
กระดูกส่วนสำคัญมี ศีรษะ ซี่โครง สะโพก แขน ขา มือและเท้า
เมื่อร่างกายเชื่อมต่อกัน จะทำให้ร่างกายตั้งตรง
และสามารถขยับเคลื่อนไหวได้ครับ
โอ้เหมือนจริงเหมือนแดนเซอร์เลย
อันนี้เป็นงาน เออ งานเป็นงานของเด็กๆเนอะที่เอาจริงๆมันก็คือสื่อการสอนขั้นต้นนะ
<laughs> เออ ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างสเกลหรือ anatomy ของกระดูกจริงๆแล้วมันไม่ถูกหลักจริงหรอกแต่ว่าใช่มันเป็นการ์ตูนแต่ว่าก็ทำให้เด็กเข้าใจพื้นฐานเพื่อ
มันเป็นการ์ตูนอ่ะอืม อืม
ถ้าเด็กชอบแล้วก็ไปศึกษาต่อได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วกระดูกมันเป็นอย่างนี้เหรอมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะเพราะอันนี้มันเป็นรูปการ์ตูนเนาะแต่ว่าก็ทำให้เด็กเข้าใจคร่าวๆว่าจริงๆแล้วอ๋อมันจะอาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้
อ่าใช่ อืม จริงๆมันน่าจะเป็นจุดอ่อนอันหนึ่งที่ยากมากในการที่จะทำ present ในการแพทย์เพราะว่าคนที่รู้เรื่องการแพทย์ก็อาจจะ
อืม
present ไม่เก่งแต่คน่ที่ทำ
ใช
present พวกทำแอนิเมชันอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้พื้นฐานไม่รู้ข้อมูลจริง
ใช่ทีเนี้ยผมรู้จักคณะหนึ่งเขาเรียก
อืม
media การแพทย์แต่ตอนนี้ที่รู้จักก็
ใช่ มขอนแก่น
แล้วก็บางมด
ก็จะมีคณะมีเดียเพื่อการแพทย์เลย
ใช่เขาจะเรียนคู่กันอย่างนี้แหละไม่รู้เชิงลึกว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายคือเหมือนกับผลิตบุคลากรที่สามารถทำ
อืม อ่า มีเดียทำสื่อ
สื่อที่ เป็นเกี่ยวกับการแพทย์ให้คนทั่วไปเข้าใจได้
ใช่ ซึ่งเอาจริงๆหลักการแพทย์หรือการศึกษา anatomy จริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อนยุคแรกเริ่มเลยอะครับผม
อืม
อย่างยุคของดาวินชีเอง
ที่รู้จักกันทั่วไปครับ
ใช่ตัวดาวินชีเองเขาก็ศึกษาจากศพนะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะ
สืบจากศพ
ที่จะ ใช่ที่จะเอาศพมาผ่ามาดูอะไรอย่างเงี้ยดาวินชีเองก็ต้องแอบมีเพราะมีบันทึกว่าดาวินชีเคยทำในสมุดสเก็ตของเขามีเรื่องของศิลปะเข้ามาด้วยเพราะว่าเขาต้องวาดให้เข้าใจให้คนมาดูหรือตัวเขาเองกลับมาดูบันทึกของเขาอะให้เข้าใจให้รู้เรื่องใช่
อ่า อ๋อ ครับ อืม อืม ยากเนอะ
ยากมาก คืออย่างดาวินชีเนี่ยเห็นไหมว่าเขาทำทุกอย่างเลย เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วย เพราะว่าเขาสังเกตเขาทดลองศึกษาเรื่อง anatomy คนจากศพ และเขาก็เป็นศิลปินด้วย
อืม
วาดภาพด้วยอย่างโมนาลิซาหรืออะไรอย่างงี้ที่เราเคยเห็นกัน ดูสมัยก่อนดิทำการศึกษาอะไรอย่างหนึ่งนี่มันยากมาก
จริง
ถ้าเทียบกับสมัยนี้น้องๆนี่สบายเลย อยากจะศึกษาเรื่องโครงกระดูกเลยเราศึกษาเปิดหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมีเยอะมากให้เราคิดว่าแบบเฮ้ยอะไรก็เราก็ศึกษาได้ถ้าเทียบกับคนสมัยก่อนเนาะเดี๋ยวนี้เราแบบโหอยากศึกษาอะไรมีเนื้อหาข้อมูลที่พร้อมที่จะให้เราเรียนรู้อยู่แล้วอะดังนั้นแบบโหเราเปิดกว้างมากแล้วถ้าน้องสนใจใฝ่รู้เรื่องราวนอกเหนือจากห้องเรียนเนี่ยก็สามารถไปศึกษาได้เลยครับจากหนังสืออินเทอร์เน็ตต่างๆเลยครับผม
อืม ใช่ครับ คราวนี้เรามาดูเมนูที่2กันบ้างครับ
ครับผม
คล้ายๆกับเมนูแรกที่เราจะทำจำลองของจริงขึ้นมาแต่ว่าอาจจะใช้ในอีกวงการหนึ่งวงการนี้เป็นวงการที่ใกล้ตัวผมนิดนึง
อ่า อ่า อืม อ่า
วงการภาพยนตร์
เอ้ยยาครูพี่เบิร์ดเป็นดาราเหรอครับเนี่
ไอ้ยา ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ทำงานเบื้องหลังเบื้องหลัง
ย อ๋อทำงานเบื้องหลัง
ก็ทั้งละครทั้งภาพยนตร์เวลาเขาเรียกว่า
อืม
special effect
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีคำว่า visual effect
อ่า
เราใช้ special effect ก็คือทำทุกอย่าง
ทำมือ
ใช่ทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบเหมือนของจริงแล้วก็เอาไปใช้
อ่าเป็นเหมือนของ
ในฉากแต่ว่า
prop อ่ะ
ถ้าเกิดมันจะลดความอันตรายได้
ใช่อย่างเช่นเป็นขวดปลอม
อย่างเช่นถ้าทำมีดเนี่ยถ้าเป็น special effect ก็มีดเสียบปุ๊บมีดเป็นมีดก็หบลงไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะเป็นเลือดออกมาแทนเลื
มีดปลอม อ๋อ โห
อดปลอมอะไรเงี้ยไอเนี้ยมันก็จะมีเหมือนกับใช้วัสดุอะไรก็ได้เพื่อที่จะ
อ่าเพื่อแทน
ใช่แทนแต่เป็นวัสดุที่ safe
ทดแทนวัสดุ ลดความอันตรายอ่า
ใช่อย่างเอาขวดมาตีหัวเงี้ยขวดจริงก็คง
ใช่
ไม่รู้อะไรแตกก่อนแต่ว่าทำขึ้นมาเพื่อให้
อ่า อืม
ขวดแตก
อ่า
เราไปดู
เมนูที่สอง
ว่าเขาใช่ว่าเขาทำยังไงกันกับน้องๆ Kid Rangers ครับปฏิบัติการเด็กช่างคิดครับไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
เสียงดังมากอ่ะ มีไฟออกมาจากปืนเลย ใช่ นี่ดูออกมาดิ ใช่สะเก็ดไฟแบบแตกพักเลยอ่ะ โอ้พี่โต๊ดมาครับมา
เฮ้ยแรงมากเลยอ่ะ
จริงมากเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีดินออกมาด้วยอ่ะ
แล้วแบบมีเป็นแบบเศษอะไรออกมาด้วย
เห็นเศษดินป่ะดูดิ
น่าจะหนักเลยอ่ะ
อุ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะดูดิ
พี่โต๊ะใช่ไหมล่ะที่สุดยอด
ไปดูดินไหมไปดูกันแล้วดินอ่ะเนี่ยดูดิเนี่ยที่เราเห็นอ่ะ
เฮ้ยแต่มันเบาๆนะใช่ป่ะ
เนี่ยดูก้อนอิฐดิ
เฮ้ยตอนแรกแบบคิดว่ามันจะแบบหนักๆ
แล้วแบบมันมีแบบมีระเบิดยิงปืนแก้วแตกด้วยอ่ะ
แก้วดิแตกเพี้ยงออกมาเลย
เฮ้ยทุกคนแป๊บนึงเราพี่โต๊ดอ่ะ
นั่นดิ
ใช่ไหมเห็นพี่โต๊ดยิงผ่านระเบิดมาวิ่งผ่านระเบิดมาจะเป็นไรบ้างพี่โต๊ด
เจ็บไหมคะ
เป็นห่วงพี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากที่เป็นห่วงพี่อ่ะโธ่มันเป็นการแสดง
จริง
แต่ว่าพี่โต๊ดไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว
โอ้โห
มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งในการใช้ในละครแล้วก็ภาพยนตร์ต้องมีเทคนิคที่ทำให้ดูแล้วแบบสมจริงแต่ว่าปลอดภัยที่สุดเขาเรียกว่า Special Effect
Special Effect
Special Effect
มันคืออะไรอะครับ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้เรื่องนี้กันแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนที่จะมาสอนเราในวันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแต่เป็นปรมาจารย์ในการทำ Special Effect
โอ้ยใช่หนังที่พวกเราเคยดูไหม
ถ้าเกิดอย่างนั้น
แล้วแบบเราจะได้เรียนกับเขาเลยอ่ะ
ใช่
ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเราจะได้ทำ Special Effect แบบนี้ไหม
อยากทำครับ
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยอาจจะได้ทำหมดเลย
โอ้โห
สุดยอด
ทั้งปืนทั้งระเบิดแบบนี้เหรอพี่โต๊ด
ใช่
น้ำมันหรือเปล่าน้ำมันมันไม่เยิ้มใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นพวกยางอะไรพวกนี้หรือเปล่า
อันนี้คือแบบเขาทาทั่วเลย
เขาเรียกว่าเจลไฟ
เจลไฟ
นี่เราทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้ทำไฟไหม้โดยเฉพาะอันนี้เราก็สมมุติว่าเป็นผนังบ้าน
โอ้ยเหมือนจริงมากเลย
ใช่ครับคือเขาร้อนมาถึงนี่นะครับพี่ต้น
ร้อนร้อนมาก
นะควบคุมไฟด้วยถ้าเราจะต้องการดับเราก็จะมี CO2 มีสเปรย์น้ำ
เอาดินเยอะๆ
ดินระเบิด
ก้อนใหญ่ๆหรือเปล่า บี้เละไปแล้ว
ดูสิ
จะเต็มแล้วนะ
เอาละน่าจะได้แล้วแหละ
ได้ไหมครับ
ได้ละได้ละ
ชื่อ
ได้แล้วอู้
เอาละแล้วเราเอาแก้วตักฝุ่นแล้วก็ฝุ่นตัวนี้เราก็จะโรยเข้าไปโรยให้อย่างนี้แหละ
อ๋อ
โรยให้ทั่วๆพร้อมใช้งานปุ๊บ
ต้อง safety first ก็คือต้องถอยมาด้านหลังของระเบิดใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราอยู่ด้านนี้ดีกว่า
เราอยู่มาตรงนี้
เราจะนับ3
2
2
1
โอ้โห
เยอะมาก
ก้อนที่แบบ
เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกไม้ก๊อกเนื่องจากมันจะมีความคล้ายเรื่องของดิน
ครับผม
แต่ว่าด้วยความเบาเนี่ยเวลาเราใส่ในระเบิดลมเนี่ยเวลามันโดนอะไรมันก็จะไม่เจ็บ
อ๋อ
นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยอย่างที่ถือนี่คือ
อิฐนะครับ
โฟม styrofoam แต่ว่าเป็นสีเทาเหมือนคอนกรีต
ใช่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นก้อนอิฐเลยครับตอนที่เห็นระเบิดนะครับ
ใช่สมจริงมากเลย
ใช่ค่ะ
handheld ตัวนี้เพื่อจะสาธิตให้ดูว่าเวลาทำฝนขึ้นมาหน้าตามันจะเป็นยังไง
อ๋อ
อยากดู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 
เอาละมาเรามาดูกันเลย
โอ้นี่ไง
อุ้ยเหมือนจริงมากอะเป็นเม็ดๆใช่ไหม
โอ้โหละอองมันสาดมาจริงๆเลยนะคะ
เห็นป่ะเป็นเม็ดๆเลยเหมือนฝนจริงด้วย
มันกระจายแบบละออง
แล้วแบบว่าเป็นเม็ดเล็ก ๆ แบบไม่ได้พรวด
ไกลด้วยนะเห็นป่ะมันไกลด้วย
ฉากยิงปืนที่เคยเห็นแต่ในหนัง ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกทำหรอเนี่ย แล้วจะใช้ Special Effect ทำแบบไหนกันนะ
Action
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โต๊ดพี่โต๊ดเป็นไรพี่โต๊ด
โต๊ดเป็นไรป่ะครับอุ้ยพี่โต๊ดโอ้ย
มันเป็นสีอ่ะ
พี่โต๊ดมันเป็นสีมันจะเจ็บได้ไง
สีอ่ะ
เสื้อมันขาดด้วยครับเนี่ย
แต่เสื้อขาดจริงนะ
ใช่ไหมเสื้อไม่ขาดนะ
เจ๋งไหม
เจ๋งครับ
เจ๋งมาก
ตอนแรกพี่โต๊ดคิดว่ามันอาจจะแบบเจ็บหรือว่าสะเทือนอ่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ไม่สะเทือนเลยครับ
เอฟเฟกต์อันเนี้ยเราจะเรียกว่า body hit เราจะมีเป็นเลือดก็ได้
ครับ
เป็นฝุ่นก็ได้ จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ มันก็จะเป็นเขาเรียกชุด squib
ครับผม
อันนี้คือชุดรีโมท wireless ไม่มีสายต่อ คนกดรีโมทก็จะอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็จะฟังเสียงปืนเพื่อจะให้มัน sync กัน
แต่ว่าแบบปลอดภัยมากๆเลยนะอันเนี้ย
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับพี่โต๊ดเพราะว่าเนี่ย
ว่าพี่โต๊ดจะมีชีวิตรอดใช่ไหม
ใช่ครับ
แรกแบบตกใจมาก
โหเท่มากเลยอ่ะ
ผมกำลังดึงนิ้วอยู่
อ๋อ special effect นิ้วขาด ยังเล่นอีกเหรอ อายุเท่าครูพี่เบิร์ดยังเล่นถอดนิ้ว
ไม่มีใครดึงนิ้วเหมือนทั้งผมอีกแล้ว
<laughs> เด็กเมื่อกี้ที่เขาน้องๆไปดูที่เขาทำเหมือนแบบระเบิดถ้ำ
อ่ะ
ปูมแล้วก็มีแบบเศษหินเศษทราย
ครับ
การที่ต้องใส่คิดว่าต้องใส่อะไรเข้าไปตอนที่มันระเบิดเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาต้องเริ่มจากการสังเกตก่อน ว่าการระเบิดถ้ำจริงๆเนี่ยมันจะมีอะไรกระเด็นออกมาบ้าง การที่เขาทำของจำลองหรือพ็อปจำลองขึ้นมาเนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงเพราะมันจะเกิดอันตรายแล้วก็ลด cost ในการจ่าย เพราะว่าถ้าเราไประเบิดถ้ำจริงเนี่ย มันคงจะแพง
บางอย่างก็ลด cost
บางอย่างก็เพิ่ม cost แต่ว่าเพิ่ม cost เพื่อลดความอันตราย
ใช่
ซึ่งการทำแบบนี้ทำให้มันเหมือนจริงมากเท่าไหร่เราต้องศึกษามากยิ่งขึ้นอย่างเช่น การทำขวดปลอมที่เขามาตีกันเนี่ยต้องมาดูว่าขวดจริงที่แตกมันจะออกมาเป็นลักษณะไหน ดังนั้นการทำขวดปลอมลักษณะแบบพอมันแตกแล้วมันจะเป็นการเป็นเขี้ยวเป็นเหมือนฟันฉลามอย่างนี้ต้องทำแบบไหนใช่หรือว่าระเบิดถ้ำขึ้นมาต้องมีอะไรกระเด็นมาบ้างกระเด็นออกมาในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องศึกษามาก่อน
จริงๆมันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งอาจจะคิดไม่ถึงพวกที่ไม่ใช่แค่ให้มันเหมือนจริง แล้วก็มาใช้งานให้มันดู safe ขึ้น คือบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องน้ำหนักด้วยโล่หรือดาบหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดดาราไปถึงจริงนักแสดงถึงจริงแล้วแบบโล่มันหนักมากโล่เหล็กอ่ะเขาใช้ไม่ได้เขาต้องเอาของปลอมเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าให้ออกไปยืนโหเหมือนยืนถือได้อะไรได้ และบางอย่างครับคือมันอาจจะต้องใช้สเกลที่มันผิดไปจากของจริงเขาก็ต้องทำจำลองขึ้นมาเพื่อให้แบบว่าดูในจอแล้วแบบสวยงามอะไรเงี้ยครับ
อย่างผมเคยไปเห็นที่กองถ่ายของหนังเรื่องพระนเรศวรที่เป็นจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยที่กาญจนบุรีเขาทำทุกอย่างเป็นพ็อป
เป็น prop
ทั้งหมด ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งรูปปั้นสิงห์ตัวใหญ่
ครับ อ๋อขาวๆอะนะ
สีขาวอันนั้นก็ทำจากโฟมนะครับ แล้วก็มีโซ่ที่อยู่ตรงสะพานโซ่ที่เป็นโซ่ยักษ์สนิมขึ้นอันนั้นก็เป็นโฟม
เอ้าเหรอ
แทบทั้งหมดนั้นแทบจะเป็นโฟมทั้งหมดเลยแต่ทำเหมือนมากขนาดดูใกล้ๆอย่างเงี้ยยังแบบเหล็กหรือเปล่าหยิบขึ้นมาโอ้เบาโหวงเลย
เดี๋ยวน้องๆอาจจะสับสนว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เห็นมีแบบ green screen หรืออะไรพวกเนี้ยคือมันจะแยกเป็น2คำเขาเรียกว่า
อืม
special effect กับ visual effect
อืม ใช่ครับ
special effect เนี่ยก็คือจะทำของจริงเลยทำระเบิดทำกระท่อมโดนเผาทำมีดทำดาบอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
คือ special effect คือ effect ที่มันพิเศษขึ้นมาแต่ว่า
ใช่
visual effect เนี่ยคำว่า visual เนี่ยก็คือทำในคอมพิวเตอร์นั่นแหละ
ทำให้ตามองเห็น
ใช่
โดยที่เราใช้คอมพิวเตอร์
จริงๆก็อาจจะไม่มีไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆ
ใช่อย่างเช่นแบบอาจจะมีฉากใช้ดาบไฟฟันลงไปจริงๆแล้วอาจจะมีแค่ดาบธรรมดาแหละไม่มีไฟฟันไป
อ่า แต่เดี๋ยวนี้มัน advance ขนาดที่ว่าบางทีมีดปักอกอยู่เนี่ย
เออ
คือมีดอะคือคอมพิวเตอร์
เออใช่ไม่มีมีดจริงไม่มีมีดจริงทำเป็นพ็อปด้วยซ้ำ
ปักอยู่เงี้ย ใช่แต่มันต้องเหมือนจริง
อืม
เราไปดูพี่โจกับน้องพลดูว่าเขาจะเอากระดาษนี่แหละมาทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเหล็กมันเป็นโล่มันเป็นอาวุธอะไรที่แบบมันดูหนักแต่จริงๆมันไม่หนักโดยใช้เทคนิคการลงสีแบบศิลปะ
อืม อ๋อ
รายการสอนศิลป์เหมือนเดิมครับพี่โจและน้องพลไปดูกันเลยครับ
ครับผม ไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์
อัศวินสุดเท่งานใหญ่
ใช่ครับผมใจต้องนิ่ง
งานใหญ่แต่ต้องนิ่งก็ต้องนิ่งแหละใช่เพราะว่าต้องมีสมาธิในการทำนะครับของพี่โจจะเป็นแบบแผ่นแบนๆใหญ่ๆอย่างนี้
ใช่ครับผม
มาเป็นโล่
ของคุณจะเป็นค้อนครับผม เป็นค้อนครับ
อ๋อไอ้ก้อนนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผม
นี่คือค้อนนี่มันจะมีที่จับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่โจขอเอาทั้งแผ่นนี้เลยนะเดี๋ยวกะขนาดโล่ก่อนดูว่าจะออกมาเป็นทรงไหน ประมาณนี้อ่ะไหมใหญ่ไหม
ครับผม
ต้องเอาไว้กันค้อนไงโล่ต้องกันค้อนหน่อยแล้วก็เติมกรอบรูปหน่อยนะครับก็เว้นระยะให้เท่าๆกันทั้งอันนะครับ
เดี๋ยวค้อนของคุณก็ต้องแบ่งขอบข้างนอกไว้ก่อนครับ
ตัวนี้เดี๋ยวก็จะใส่ลวดลายข้างในแล้วนะครับ
แล้วข้างล่างนี้ครับเดี๋ยวคุณมี แกน กระดาษห่อของขวัญนะครับ วัดตรงกลางนะครับแล้วก็วาดวงกลมนะครับ แล้วก็นำตรงนี้ไปเจาะรูนะครับ
อ่ะโอเคตอนนี้ของพี่โตเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปควรจะทำอะไรครับ
คนจะร้อยเชือกครับผม
เอาละครับขอบนอกเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับขอบใน
ต่อมานะครับนี่ครับผมแกนเทปกาวที่หมดแล้วนะครับ วางไว้ข้างบนนะครับ
อ๋อมีขั้วของค้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วครับ ต้องไปเจาะข้างล่างไงครับพี่โจแล้วก็เสียบ ด้ามค้อนของผมนะครับจะใช้เป็นแกนกระดาษห่อของขวัญครับ
ครับ
ต่อไปครับนี่ครับคุณเห็นพี่โจใช้เชือกใหญ่ผมก็อยากใช้บ้าง
เอาโหไม่ยอมกันงี้
เดี๋ยวผมจะใช้เป็นด้ามของค้อนครับผมเป็นลายของด้ามค้อนครับ
นี่เรามีฝาขวดน้ำพลาสติกนะครับ
ครับผม
อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทากาวติดครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการระบายสีกันลวดลายต่างๆที่มันดูเลอะเทอะออกมาด้านนอกนะครับเราระบายสีดำได้สีดำเราถมเข้าไปเลยระบายสีดำไปให้ทั่วเลยนะครับ ให้ทั่วทั้งชิ้นงานเลยของพี่โจเนี่ยทั้งโล่เลย
ส่วนของด้ามนะครับคุณใช้เป็นสีน้ำตาลแดงนะครับน้ำตาลแดงส่วนผสมแดง2ส่วนน้ำเงิน1ส่วนเหลือง1ส่วนครับ
เอาละครับขั้นตอนต่อมานะครับเราได้ โล่สีดำค้อนสีดำเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เราจะใช้วิธีการปัดสีเพื่อให้ดูมีความเงางามและเหมือนโลหะมากยิ่งขึ้นพี่โจสีทองแล้วก็ของพลเป็นสีเงินใช่ไหมครับมันเป็นสีเฉพาะที่อาจจะต้องไปซื้อที่ร้านเครื่องเขียนแต่ถ้าเกิดน้องๆไม่มีใช้อย่างอื่นแทนอาจจะเป็นของถ้าเป็นสีทองอาจจะใช้ปรับใช้เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับสีเงินนี่ก็อาจจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับลองดูแล้วกันนะครับผม
ครับผม เป็นสีขาวครับผม
เอาละครับหลังจากนี้นะครับก็ของพี่โตเดี๋ยวจะต้องมาติดที่จับก็ตัดเอากระดาษลังนะครับแล้วก็มาดัดหน่อยทากาวติด
ข้าคือเทพเจ้าสายฟ้า แล้วเจ้าล่ะเป็นใครอ่ะ
ข้าเป็นพิธีกรรายการสอนศิลปะเด็ก
เจ้าจะเข้าแหละ
โอ้ยโดนตี
เท่คราวนี้เท่
เอาจริงๆน่ารักเพราะว่า มันก็ดูเป็นแบบว่าแม้จะดูเป็นของเล่นนั่นแหละแต่มันก็ดูแบบเฮ้ยดูเท่นะ
เออ เอ้ยผมว่าเท่
เอาแบบว่าลองทำแบบว่าตอนเด็กๆถ้าเรามีไอ้นี่เล่นกับเพื่อนเราคงหล่อหล่อในแก๊งเลยว่า
เออใช่ใช่ของผมนี่ตอนใส่ชุดเกราะเลยตอนนั้นน่ะ
โหตอนเด็กผมมีแต่เพื่อนผู้หญิงไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้เลยเอา
<laughs> คุณ ขายของเหรอ
กระดาษ
ให้มันสวยๆเสาก็ทาสีได้นะ
ของผมโดดยางเล่นเป็นเสา เศร้าไหม ทาสีตัวผมอะนะ
เออใช่ใช่ให้เป็นเสา
โอ้ผมอยากลองทำโล่บ้างละ
อืม
เฮ้ย
ผมว่ามันมาตามคิว
ตามคิวแล้ว
ใช่
เมื่อกี้ว่ายังไงนะครับ
เอาใหม่
เฮ้ยเพราะว่าผมได้เล่นโดดยาง <laughs> ไม่ได้อยากทำไม่ได้พูด
ใช่เราจะโดดยางกัน
ผมได้ยินชัดเจนมากครับ
โอ้ย
ดังนั้น
เดี๋ยว
รับไปครับ
ได้ยินว่า ได้ยินว่า
ว่าอยากจะทำ
เอ้ยโหไม่น่าพูดเลย
จากกระดาษลังรับไปก่อนครับหนึ่ง
เอาครับผม
ครับ หนึ่งอ่ะ
แล้วมี
และที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับ
โอ้ถ้วยรางวัลของเรา
อ๋อไม่ใช่ครับ
ขอบคุณครับอ้าว
มันคือโล่ครับผมว่ามันยังขาดการตกแต่งแล้วก็ทำให้มันดูเป็นโลหะเหมือนจริงอะครับ
แล้ว
เดี๋ยวเราลองทำให้ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับเพราะว่าอะไรครับ
ครับผม
เพราะว่าผม จะเอาไปทะเลครับเพราะนี่ครับ
จับ เอาโถ นึกว่าจับตาเข้าไปคุณไม่จับตาแล้ว
แล้วเดี๋ยว เอาโล่ไปทำอะไรครับ
ผมเอาไปกันครับแต่ไม่ได้กันอาวุธนะครับ
กันอะไรครับ
เอาไปกันแดดครับ
แล้วเดี๋ยวนะแล้วเรามีโล่แล้วในกล่องนี้คืออะไรครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เรามี
เรามีฝาแก้วน้ำแก้วกระดาษ
แก้วกระดาษแล้วก็ฝาขวดแล้วก็เชือกนี่มันอุปกรณ์เหมือนของพี่โจเลยครับ
ใช่ครับเรามาดูว่าเราจะทำออกมาเป็นแบบไหนเราจะเริ่มทำกันแล้วครับ
แปะกาวไปแล้ว
นี่ครูพี่เบิร์ตมีหน้าที่แปะกาวเดี๋ยวผมจะมาประกอบกันที่หน้า
แปะไปแล้ว อ ทำไว้สักพักนะเพราะว่ามันกำเยิ้มแล้วคุณมิกจะทำเป็นตัวอะไรครับ
ไม่บุก
อ้าว
เพราะว่ามีคอนเซปต์ว่า มิสเตอร์กริ่งของเราเนี่ยจะเอาโล่นี้ ไปทะเลดังนั้นมันต้องมีความคาวาอิ
คาวาอิเราจะทำให้มันน่ารักน่ารักแบบคาวาอี้คาวาอี้ แต่มันต้องทำเป็นโลหะไม่ใช่เหรอคุณ
ครับทำได้ทั้งนั้นแหละครับ
เฮ้ยได้อยู่
ได้ อันนี้เราใช้เทคนิคแบบพี่โจนะครับระบายสีดำลงไปก่อนให้ทั่วทั้งอันเลยครับ ตอนนี้เราลงสีดำทั้งหมดแล้วครับ
มันยังไม่แห้งอ่ะ
เดี๋ยวเราจะรอแห้งแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาปัดเงินปัดทองกันงั้นรอสักครู่ครับ ตอนนี้สีเราก็แห้งแล้วครับ
ครับ
แล้วเราก็จะมาปัดเพื่อให้มันดูเป็นโลหะ
ผม
โดยการมีสีเงินและสีทองนะครับ
สีเงิน ครับผมอ่ะผม
เริ่มปัดเลยครับ
เริ่มแล้วนะ
โดยการปัดผมจะให้ครูพี่เบิร์ตปัดสีเงินแล้วผมจะปัดสีทอง
อ่า
พารามเสร็จแล้วครับโล่หมีของเรา
ทาดาม โลหมี
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วการปัดแบบนี้ทำให้มันดูเหมือนเหล็กเราทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้รู้ไหมจริงๆแล้ววัสดุจริงๆอ่ะสมมติว่าย้อนอดีตกลับไปในยุคโบราณนะโล่มันคือสีเงินหรือสีทองทั้งอันนั่นแหละแต่ผ่านการใช้งานหรือขูดขีดทำให้เกิดรอยสีดำขึ้นมาแต่แล้วนี้เราทำเหมือน
อ่ะ อ๋อ
invert คือทำสีดำก่อนแล้วทำรอย
ติดมันต้องทำดำก่อนอยู่แล้วล่ะ
ใช่เสร็จแล้วครับสำหรับโล่หมีพร้อมไปทะเลของมิสเตอร์กริงคนอะไรเอาโล่ไปทะเล
ผมอยากเห็นตอนเขาใช้อ่ะ
ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน โล่หมีกันแดด
ผมไม่มีโล่อะผมแดดส่องหน้าเต็มเลยเนี่ย
เรามาแนะนำศิลปินกันดีกว่าครับผม
ครับผมศิลปินที่ใช้ความเหมือนจริงมาเป็นเหมือนคอนเซปต์หนึ่งของงาน
ใช่อย่างศิลปินกลุ่มแรกนะครับชื่อกลุ่มเขาคือศิลปินร่วมสมัยชาวญี่ปุ่นชื่อว่าเมะ
เมะ
ที่แปลว่าดวงตานั่นเอง
ครับผม
งานที่เราจะมานำเสนอชื่อผลงานแบบในชุดชื่อ Contact
Contact ครับ
ผลงานก็คือประติมากรรมเหมือนจริงจนแบบโอ้โหน่าเหลือเชื่อเลยสร้างเป็นเหมือนว่าในห้องเนี้ยเกิดคลื่นน้ำอันรุนแรงเลยอยู่ในห้อง
กระเพื่อมอยู่เลยคอนเซ็ปต์ของเขาน่าสนใจตรงที่ว่าตัวคลื่นนั้นน่ะคือเรารู้สึกเองด้วยเนาะเวลาเรามองเรารู้สึกว่าคลื่นมันยังมีพลังงานอยู่แต่ว่ามันอยู่ในห้องที่เขากำหนดไว้
ใช่ ที่ปิดตาย
แล้วพอ
ห้องสี่เหลี่ยมปิดทึบ
ใช่เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดไม่มีห้องนั้นนะคงซัดเราเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็มันแบบว่าสร้างความตื่นตาตรงที่แบบเฮ้ยในห้องอ่ะจะมีคลื่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็มีศิลปิน
ใช่ไหม
อีกท่านหนึ่งเป็นของชาวอาร์เจนตินาทำเป็นรูปคลื่นเหมือนกันเป็นฝนตกเป็นคลื่นแต่ว่าอันเนี้ยเขาใช้ปริ้นลงบนผ้านะ
ปริ้นลายคลื่นเนี่ยลงบนผ้า
ปริ้นลายคลื่นลงบนผ้า fabric ก็คือผ้าใบ
ใช่
แล้วก็นำมาจับจีบเหมือนเป็นคลื่นจริงๆถ้าดูจากมุมหนึ่งก็จะเป็นรูปฝนตกลงน้ำ อีกมุมหนึ่งเป็นรูปฝนที่ทะลุจากคลื่นลงมา
ด้านหลังจะเห็นว่าน้ำฝนทะลุไป
และด้านล่างก็ มีหมาเป็นรูปหมาอยู่ข้างล่างใต้น้ำนั่นเองเห็นไหมครับว่า เราสามารถจำลองธรรมชาตินะสร้างให้มันเหมือนจริงขึ้นมาได้แม้กระทั่งแบบเนี่ยเราทำในห้องทำให้เป็นคลื่นน้ำเรายังทำได้เลยมนุษย์นี่ก็เก่งเหมือนกันนะ
คราวนี้ก็เปิดโลกอีกแล้วครับ
เปิดโลก
แล้วดูว่าถ้าน้องๆชอบสนใจก็มีอีกไม่จำกัดเลยในรูปแบบแบบนี้แบบที่ว่าใช้ความเหมือนจริงมาสร้างงานศิลปะยังไงดูกันว่าคราวหน้า Art Cafe ของเราเนี่ยจะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้น้องกันอีกครั้งครับแล้วกลับมาพบกับรายการ Art Cafe ได้ใหม่สำหรับวันนี้
อาร์ตคาเฟ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ